ปู่กราบนมัสการปู่
เออเจริญพร
โอ้ยมื้อนี้คันว่าบ่ได้โทรหาปู่จนว่าสวย
เอาเขาเจ้าอันโทรมาหาปู่หลายสายแล้วว่ามื้อนี้ปู่ว่าปล่อยเลขลาวบ่ว่าซั่นเอามันเอายังมีห้าบ่เห็นโทรมาเด้ล่ะซั่นดอก
<laughs>
บ่แม่นเขาบ่ออกบ่ซั่นดอกเราก็บ่โทรมาซั่นดอก
ออกอยู่
ที่
ออกมานี่งานคันว่าผัดหลายบาดนี้ไปนั่นไปนี่ไปเบิ่งหันเบิ่งนี่เบิ่งงานนำพวกเขาเจ้าเฮ็ดงานบาดนี้ตัวสิมากินข้าวเที่ยงบาดนี้เมื่อกี้นี่ก็ได้ปล่อยของสาวเยอรมันสวยๆ
เออ โอ้
ครับบาดนี้เอาบ่เป็นหยังดอกปู่บ่ายสามครึ่ง
มัน <laughs> นั่นมันยากนั่นมันยากเนาะคือว่าเนาะ
<laughs> ครับบ่ายสามครึ่งบ่เป็นหยังดอก มันยังออกสองทุ่มครึ่งพุ่นดอก
แม่นอยู่ เอฟ ซี เขาเจ้าก็เคยติดตามน่ะนะ
ครับผม
เขาเจ้าเคยติดตามแล้วบัดที่นี่บ่เห็นอันพอยังหาออกคลิปบัดนี้เขาก็โทรมาหาปู่แล้วปู่ก็บ่รู้แล้วซั่นดอก
ครับ
คันเลขออกเพิ่นก็สิโทรมาเอาแนวทางคือเก่าจ้าเคยไอ้ออกทุกประจำซั่นดอก
ครับ
เอาเป็นจั่งใดสงสัย
มื้อนั้นมันออกเก้าเก้าปู่ให้หยังล่ะปู่ผู้ให้หกเก้าแม่นบ่
มื้อนั้นปู่ผิดพลาดคักโยมหาเอ้ยปู่บ่อยากเว้าดอก
โอ้ย
ปู่บ่อยากเว้าเลยว่าแทนที่สิบอกเก้าเก้านำหางหนึ่งก็บ่บอกว่านี่
ครับ
เป็นตาซังอีหลีเด้
เสียดายคักเกินว่า
โอ้ตายตายตายเสียดายเลยเนาะโยมแม่ใหญ่อ่อนเพิ่นก็ได้คือเก่าล่ะโยมแม่ฮา
ได้คือเก่าแม่นบ่ครับ
เอ้ยเพิ่นก็หกหกเก้าเก้าคือเก่าล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เพิ่นก็
<coughs>
เพิ่นเข้าใจอยู่แล้วเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ตามจริงนี่ปู่ฝันว่าโยมมีห้ายางเลาะมึงรถรถสี่ล้อมันต้องตีเป็นสองสี่นำเด้ยา
โอ้
เขาบ่ฉลาดซื่อๆเด้มื้อนั้นฮู้บ่
ครับ
รถโยมมีห้ารถสี่ล้อเนาะบ่แม่นรถหกล้อเนาะแม่นบ่
สองสี่แล้วสี่ล้อแล้วปู่
เออเขาเราว่าจะสองเจ็ดเป็นบ่
ครับ ทะเบียนสองเจ็ดหกเก้าเด้ปู่
เด็ก ก็เลยมักบักใหญ่แต่เนาะแม่นบ่
โอ้ยปีนหัวหกตัวเดียวมันก็เป็นเก้าเก้าแล้ว
ว้ายเลขเทวดาเพิ่นจะให้ปู่น่ะตีเป็นเก้าเก้าสองตัวก็ได้ว่าซั่นไป
ครับ ครับ
จังใดโยมพ่อยังว่าทะเบียนรถผมหกเก้าแล้วก็มักบักใหญ่เลยแหละ <laughs>
<laughs>
เอาตัวนี้ละซั่นตัวเป็นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็เป็นเก้าเก้าซะเสียดายคักว่า
เอาบ่เป็นหยังดอกปู่
สองสี่งวดมาหันก็อีกก็มาเรียนมาออกน้ำก้นอีกโอ้ยน้อยสนุกงวดก้อนน่ะนะโยมยา
ครับ สองสี่ติ
อืมเขาให้ปู่ให้สองสี่ข้างล่างกับสี่ห้านะ
ครับ
เพิ่นเทวดาเพิ่นให้ขามงวดคักบ่
คันปู่จับทางปู่ได้เนี่ยเลาก็ได้ตลอดคือแม่อ่อนนี่บ่ปู่
เออโยมแม่อ่อน
ครับ
โยมแม่อ่อนนี่เราโศกเขาหมานอยู่ห้าน้อยปู่ก็บอกเพิ่นถึงนี่วันนี่สามตัว
ครับ
สามตัวออกห้าน้อยสามตัวเพิ่นเด้เมื่อวานได้ เขาบ่เสียดอกน้ำแม่อ่อนนั่นน่ะ
โอ้เข้าจังๆแน่ไคเนาะปู่มื้อนี้
ปู่ก็คิดว่าจั่งซั้นแหละ
ปู่นิมิตเป็นจั่งใดมื้อนี้เป็นจั่งใดได้มาจั่งใด
ปู่บ่เกิดนิมิตเลยว่าแต่ว่าปู่ก็ขอจากเทวดาเป็นน้ำตาเทียนไว้เก่านั่นแหละ
ครับ
เพิ่นก็ยังเฮ็ดให้งามเลยโยมหาเลขมาหั่นอันหกกับเก้าน่ะ
ครับ
นี่เป็นเก้าเก้าก็ได้เด้นั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นยังเฮ็ดให้งามคักเด้วันนี้เพิ่นก็เฮ็ดให้งามเด้ปู่ว่ามันงามของเพิ่นมันก็สิเป็นของเพิ่นคือเก่านั่นแหละเพียงแต่ว่าเราต้องเอาให้ได้มื้อนี้
ครับผม
ญาติโยมก็สิได้มีเงินและสิได้มีทุนถ้าเล่นงวดต่อไปนะแม่เนาะแม่นบ่
ครับผม
มีแต่เสียแต่เสียหลายมันจะเอาขึ้นใส่มาต่อสู้เนาะ
แม่นปู่
อืมปู่ก็เหลือตัวญาติโยมเด้เอามื้อนี้ปู่สิเอาหางเดียวเลยว่า
หางเดียวเลยติปู่
คือว่าบ่ บ่ต้องไปไอ้นั่นดอกคือว่าคันตีถือก็คือถือซั่นล่ะปู่ว่า
ครับ
เอาตัวเดียวแก่นๆโลดเนาะ
ครับ
คือว่าเลขอยู่ในนี่แหละปู่เหลียวมึงเลขอยู่ในนี่แหละ
อยู่ในนี้ล่ะติ
ปู่สิ ปู่เห็นปู่เหลียวมึงเนี่ยมันสิเป็นเลขหนึ่งศูนย์เก้าองศา
แน่ เลขหนึ่งศูนย์เก้าที่ปู่
แม่น
โอ้เข้ากับทะเบียนรถอีกแล้ว
เอาอีกละตัวสิบเอ็ดยกพี่ให้อีกที
<laughs> ทะเบียนรถอีกคันที่สองปู่หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
เมื่อนั้นปูนอันฝันเห็นเกี่ยวกับยมเฮียห้านี่รถเฮียห้ามีหลายคันนี่ประมาณสี่คันนี่แหละปูเหลียวมึงยมเฮียห้าเป็นคนย่างมึงเลาะทั้งท้ายรถนะ
ครับ ครับ
แต่ว่ามีแต่รถสี่ล้อเด้ปูกับบ่เอะใจซะรถสี่ล้อก็เป็นสี่อยู่มันก็โอ้ตาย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 ว่ามันสุกบ่มีเลยเลยบ่เปิดเอาอันนี้ก็ทะเบียนรถอีกนะ
ครับ ทะเบียนรถอีกคันหนึ่งแล้วปู่หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า <laughs> บังเอิญ
โอ้ยมันสิมาสำเนียงกันไปอยู่หั่นล่ะ
บังเอิญว่าล่ะปู่
เนาะ
มื้อนั้นบ่ได้ปีนหัวหกเห็นบ่มันออกเก้าเก้าให้หกเก้า
เออวันนี้มื้อนี้คันนี้เนาะ
<laughs> มื้อนี้เป็นคันนี้เด้บาดนี้
มื้อหน้าเจ้าสิเพิ่มปากเด้อมันมีสองเดี๋ยวอีกสองคันแม่นบ่
เหลืออีกคันหนึ่ง
เออเดี๋ยวคันนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มปากเจ้ามื้อนั้นเฮาค่อยปากค่อยเว้า
ครับ
ถ้ามันตรงค่อยปากค่อยเว้าว่าต่อไป
ครับ
มันสิออกอยู่ในรถทะเบียนนี้ห้านี่จนครบเบิดทุกตัวนี่แหละ
ครับ
ปู่ว่าจั่งซั่นเด้ปู่คิดจั่งซั่นเด้ปู่บ่เคยฝันเกี่ยวจากอันกับยามมีห้าจักเที่ยว่าแต่เห็นหน้าก็บ่เคยเห็นกันจังซี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
จังได๋ค่อยฝันว่าย่างเลาะเมืองรถเจ้าของสำรวจเมืองรถเจ้าของเนี่ยแสดงว่าเลขอยู่ในทะเบียนรถของยมมีห้านี่มันสิออกทุกคันเลย
ครับ
เอาเฮาจำไว้เดี๋ยวค่อยไปตามขั้นตอนมันเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เอาทะเบียนคันนี้เนาะ
เอาทะเบียนคันนี้แล้วปู่
เออเอาละบัดนี้คือแล้วล่ะบาดนี้มื้อนี้
ข้าน้อยตัดให้แล้วเด้นี่
ตัด
ตัดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเม็ดเดียวอยู่ในนี้ละ
เออนั่นสั่นละเอานั่นสั่นละ
แต่ว่าบ่ได้ปีนหัวเก้าเด้อ เอฟ ซี ปีนเอา
ปู่ว่าบ่ต้องปิ้นหรอกปู่ปู่ว่ามื้อนี้บ่ต้องปิ้นเลย
ครับบ่ต้องปีนแม่นบ่
เออมื้อนี้บ่ต้องปิ้นมื้อนี้ คือหนึ่งก็คือหนึ่งศูนย์ก็คือศูนย์เก้าก็คือเก้าเลยมื้อนี้ว่าเถอะไป
ครับ
เพียงแต่ว่าเฮา
แต่ว่า แต่ว่า
ดัก
คุณแม่แม่ใหญ่อ่อนเราสิปีนอยู่ก็บ่จักดอกเนาะเราคนฉลาด <laughs>
โอ้ยแม่ใหญ่นี่โพดอีหลีเด้บุญหลายอีหลีเด้แม่ใหญ่นี่
เราเคยได้
เออเราเป็นคนโชคดีนำถือเลขจนเขาว่าเรานี่โพดไปแล้วโพดไปแล้วแล้วเขาว่า
ครับ
คนบ้านเราเขาซาเราคักตัว เขาจะขอเบอร์โทรเราก็บ่ให้ได้เขาได้เราแพงหลายเบอร์เบอร์ของปู่เนี่ย
ครับ
เพราะว่าบ่ให้ก็เปยง่ายดอกว่าซั่นว่า
อืม
เขาจนว่าโอ้เจ้าก็เกินไปแล้วเมื่อใดก็ไปรับจากเงินเขาเอาจากเงินเขาเอาเงินมาให้ว่าซั่นแล้วว่า
ครับ
เขาซากันเบิดบ้านแล้ว หลวงพ่ออยู่ไสอยากฮู้หลวงพ่อเด้เขาว่า
เออ
เราบ่บอกเขาดอก เราสิแพงไว้เอาผู้เดียวแล้วว่า เออแพงเอาผู้เดียวจังใดซั่นดอก ก็สนับสนุนพ่อให้ห้าน้ำแน่ซั่นดอก
<laughs>
<laughs>
ให้เราเอาผู้เดียวโลดก็น้อยบ่ซื้อดอกปู่ย้านมันไปขัดลาภขัดก้อยเพิ่น
เออเราไปฟังคลิปอันออกช่องพ่อให้ห้าเราหัวเราะจนแต่ว่าเราถือเลขซุมื้อปู่เว้าเราดีใจหลาย
ครับ <laughs>
<laughs> เราติดตามประจำ
เอาปู่ ปู่ท้ายคลิปแล้วปู่
เอามื้อนี้เฮาก็ มื้อนี้วันพุธเนาะ
ครับ
วันพุธก็เป็นมื้อวันดีแหละ เฮาก็สู้กันต่อไปแหละที่ผ่านมาเฮาบ่ทันมีโชคอะ มื้อนี้เฮาอาจจะมีโชคก็ได้แม่นบ่
ครับ
เฮาสู้ไปจนเฮาสิได้เงินเทวดาพุ่นล่ะ
ครับผม
ปู่ว่าบ่เกินความสามารถของคนเฮาไปได้ดอกปู่ว่าบ่ถึงมื้อมื้อหน้ามันก็ถึก
มื้อนี้ล่ะปู่มื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะ
แม่น มื้อนี้ล่ะมื้อสิมันเนาะยามมีห้าเนาะ
ครับผม
เอาให้โชคดีโชคดีทุกๆคนเด้อยามมีห้าเด้อ
ครับผม
อาเจริญพร
กราบนมัสการปู่